สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า สมาคมสถาบันพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพบริษัทพรสวรรค์เทคนิคอนจำกัด บริษัทคูเรเต็ดจำกัด คุณนันทนามหธิติรัตน์ ห้องเสื้อทองไทยดีไซน์ สนับสนุนรายการโดย สมาคมสถาบันพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันเยาวเรศ บุนนาคนะคะได้มาพบท่านอีกครั้งหนึ่งในรายการนี้ เออในวันที่จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะที่มาพบปะท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะคะเพื่อจะสรุปผลงาน ที่ดิฉันได้ออกมาช่วยเหลือประชาชนในการที่เผยแพร่วิธีการรักษาตัวเองนะคะในการปฏิบัติสมาธิเพื่อจะดึงพลังรอบตัวนั้น มารักษาตัวเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สามสิบแปด เป็นต้นมาก็เข้าเป็นปีที่ ยี่สิบสอง ของการปฏิบัติมาตลอดซึ่งไม่เคยออกรายการครั้งนี้เลยนะคะก็คงจะ เอ่อไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ที่อยากจะได้พบปะได้อยากให้ลูกศิษย์ของญาติทุกคนนะคะ ในภายใน ยี่สิบสอง ปีนี้ค่ะก็สอนไปอบรมไปทั้งการรักษาด้วย รวมทั้งสิ้น หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าคนนะคะ ซึ่งเป็นผลงานที่อยากจะมาสรุปให้ฟังในปีที่ ยี่สิบสอง ซึ่งตัวดิฉันนี้ปีนี้ก็เข้า แปดสิบเจ็ด แล้วคงจะไม่มีโอกาสที่จะ เอ่อ ได้ทำอะไรต่อไปตามที่ได้ผ่านมามากมายนักแต่วันนี้ก็อยากจะมาสรุปผลงานตลอดเวลา ยี่สิบสอง ปีนั้น ว่าตัวดิฉันเอง ได้ทำอะไรไว้บ้างสำหรับเรื่องของการเผยแพร่วิชาพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ มันเป็นรายการที่มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง นะคะที่จำเป็นที่จะต้องมาสรุปในอายุป่านนี้แล้วก็อยากจะทบทวน ว่าระหว่าง ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมานะคะได้ช่วย ประชาชนทั้งหลายที่เข้ามาอบรม แล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามที่เราได้ให้วิชาการไปเพื่อดูแลตัวเองตลอดเวลามา ผลงานที่ผู้ใดทราบคุณค่าของวิชาการที่เราสอนเรื่องของพลังกายทิพย์นั้นโดยอาศัยอำนาจจิตและดึงพลังธรรมชาติที่รอบตัวเคยอธิบายให้ฟังแล้วว่ารอบตัวเราล้วนแต่มี แร่ธาตุซึ่งมีความสำคัญ ได้ลงมาจากดวงดาวทั้งหลายรอบๆตัวเรารวมกันเรียกว่าพลังคอสมิกนั้น ได้มีผลอย่างไร หลายหลายคนอย่างน้อยหลายหมื่นคนที่ได้รับการอบรมไปแล้ว รู้คุณค่าของการทำสมาธิ อำนาจจิตของตัวเองได้ใช้พลังนี้รักษาตัวเองมาตลอดก็ยังได้มาพบปะ แล้วก็ได้ปฏิบัติตามก็มีสุขภาพแข็งแรงจนบัดนี้ ก็เป็นที่น่าชื่นใจและมีหนำซ้ำตลอดเวลาที่อบรมไปนั้นก็ได้ชักชวน ลูกศิษย์ทั้งหลายได้ทำกุศลร่วมกัน ในการที่จะช่วย เสริมบารมีเสริมบุญนะคะคือมนุษย์เราก็ต้องรู้นะคะว่าเกิดมานี่เพื่อใช้กรรมตามคำตรัสของสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าว่าเกิดก็เป็นทุกข์อยู่แล้วแต่ทำไมถึงเราจะไม่สร้างสมบูรณ์บารมีเอาไว้ต่อไปข้างหน้าอย่างไรเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นการที่มาศึกษานั้นไม่ใช่แต่จะสอนเรื่องของการรักษาตัวเองโดยการใช้พลังคอสมิกอย่างเดียวก็ยังอบรมทางเรื่องของพุทธศาสนาเป็นคำตรัสของพุทธเจ้าที่จะทำอย่างไรให้เราเวียนว่ายตายเกิด ให้น้อยภพน้อยชาติลงก็คือการปฏิบัตินะคะปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำกุศล ทานเป็นบาทเบื้องแรกนะคะในพุทธศาสนา ถ้าจะทำการสิ่งใดในเรื่องของที่จะปฏิบัติภาวนาสมาธิอะไรก็ตาม มันต้องเกิดขึ้นจากทานคือมีการเสียสละ ทานเป็นบารมีที่จะสั่งสมต่อไปในภพทุกภพทุกชาติ ทานย่อมยังซึ่งความ ผาสุกต่อไปข้างหน้ารู้จักเสียสละเป็นผู้ให้ ซึ่งปฏิบัติกันยากยากก็ชักชวนลูกศิษย์ทั้งหลายว่าสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองเบื้องต้นก็คือการบริจาคเสียสละส่วนเกินนะคะคือไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือทำบุญจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวเราไม่ต้องการอย่างนั้นคือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องไม่เป็นทุกข์กับตัวเอง ทั้งหมด ได้ ชี้ช่องทางที่จะทำกุศลอันเป็นมหากุศลอย่างยิ่งคือร่วมจิตร่วมใจกับลูกศิษย์ทั้งหลาย นะคะได้รวบรวมเงินที่ทุกคนหามาโดยน้ำพักน้ำแรงด้วยเงินที่บริสุทธิ์ได้ร่วมกันถวาย เงินทั้งหลายนี้ให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละค่ะท่านเป็นผู้ก่อตั้งขึ้น ยี่สิบกว่าปีนั้นเราถวายเข้าไป ห้าสิบสี่ล้านสี่แสน สี่หมื่นกว่าบาทซึ่งไม่มีชื่อ คุณเยาวเรศบุนนาคอยู่ในนั้นเลยเป็นศิษย์พลังกายทิพย์เพราะเราทำบุญตามที่ท่านเคยรับสั่งตรัสว่าจะทำการสิ่งใดขอให้ทำกุศลด้วยการปิดทองหลังพระไม่จำเป็นต้องโฆษณาไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกใครต่อใครว่าเราทำอะไรการกุศลมันจะเกิดอย่างผ่องแผ้วเพราะจิตเรา เต็มใจนะคะโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น นะคะในเงินจำนวนนี้ ทุกคนก็ต้องชื่นชม เพราะได้เป็นบารมีที่สั่งสมให้พวกคุณ เพราะเราทำบุญกับเนื้อนาบุญที่ดีนะคะ ท่านไม่ธรรมดา ย่าขอยืนยันนะคะ รอเก้าของเรานั้นไม่ธรรมดาค่ะนะคะ ท่านมาจากเบื้องบนจริงๆ บัดนี้พระองค์ก็ได้สู่สวรรค์คันไลสถิตอยู่ณ วิมานที่มีความสุขสบายกว่าที่อยู่ในโลกมนุษย์นะคะ จะเราก็โมทนาดิท่านทำกุศลถวายท่านหลายแห่งหลายอย่างแต่ก็ไม่ได้โฆษณาอะไร แต่ด้วยความเต็มใจ และสิ่งที่ต่อมาที่ชักชวนลูกศิษย์ทำกุศลต่างๆนั้น ที่มีความภูมิใจอย่างยิ่ง นะคะ ที่ได้ไป ช่วยสร้างวัดแห่งหนึ่งสำเร็จ สำเร็จโดยที่เริ่มต้นจากเป็นสำนักสงฆ์ แล้วก็ไม่ได้เป็นวัด เป็นสถานที่ตกค้างมา สามร้อย กว่าปี เมื่อครั้งอยุธยาแตกครั้งที่สอง นะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชท่านได้พา กองทัพ สู้รบกับพม่า นะคะ ตีออกมาจากกรุงและจนมาถึงจังหวัดชน ก็ได้มาถึงวัดเก่าโบราณนี้นะคะ มีการสู้รบทั้งทหารไทยทหารพม่า ตายกันมากมายทั้งพระเจ้า แล้วก็ปล่อยร่างมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันนะคะ ใน การที่ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นั้น ดิฉันกับลูกศิษย์ทั้งหลายก็ช่วยกันคนละไม้ละมือทำกันจนกระทั่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดได้วิสุงคามแล้วนะคะ ด้วยบุญบารมีนะคะ ของ พวกลูกศิษย์ทั้งหลายรวมทั้งญาติด้วยนั้น ก็ได้สร้างโบสถ์สำเร็จนะคะ สร้างโรงเรียนสอนพระไตรปิฎกสอนพระอภิธรรมสำเร็จนะคะ ได้เป็นวัดขึ้นมา แล้วก็มีความภูมิใจได้ตั้งเสาอโศก เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช ที่ท่านเป็นองค์เดียวที่ได้นำพระพุทธศาสนามาเผยแพร่ในประเทศไทยเมื่อปีพุทธกาลล่วงมาแล้ว สองร้อย กว่าปีนะคะ โดย ได้เอาพระไตรปิฎกเข้ามาสู่ทางสุวรรณภูมิของเรา เสาอโศกนี้ก็ได้ตั้งไว้ แล้วก็ยังได้สร้างพระพุทธรูปปางประสูติปางตรัสรู้ปางปรินิพพาน ไว้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วลำพังดิฉันคนเดียวคงจะทำเรื่องราวเหล่านี้ไม่สำเร็จ ก็ด้วยบารมีบุญบารมีของลูกศิษย์ทั้งหลาย ร่วมจิตร่วมใจ ได้เห็นกับตาทำกับมือ ปิติกับมือว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เขาได้ร่วมจิตร่วมใจกันนั้น ได้ออกมาเป็นผลงานอย่างที่ ภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ และเดี๋ยวท่านก็ยังได้รวบรวมไปช่วยนะคะ สร้างเสาอโศกอีกหนึ่งต้นที่วัดสุวรรณภูมิพุทธยันตี อีกหนึ่งต้นที่วัดป่าธรรมอุทยานมหาสารคาม เสาอโศกสามต้นนี้ได้ประสิทธิ์ประสาท เอาไว้นะคะ แล้วก็ยังได้ รวบรวม เอ่อเงินของประชาชนช่วยกันไปสร้าง สถานพยาบาล สองชั้นนะคะที่วัดกุสินารา ท่านเจ้าคุณวีรยุทธ์เนี่ยค่ะท่านเป็น เจ้าคุณเป็นพระที่ ทำประโยชน์กับ ที่วัดไทยทั้งหลายในประเทศอินเดียมากทีเดียว นะคะท่านได้เมตตาคนจน ที่อินเดียนั้น เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะเป็นที่นางสารท่านสร้าง สถานพยาบาลสองชั้นดิฉันและเห็นแล้วประทับใจก็มารวบรวม เข้าไปร่วมสมทบด้วยค่ะนี่ไม่ได้มาโฆษณาให้กับคุณดำรงพุทธานนะคะที่ท่านได้ทำหนังสือคู่สร้างคู่สมซึ่งดิฉันเชื่อในเรื่องของปัญญาของคุณดำรงในนั้นมีข้อความที่น่าสนใจมากทีเดียวเผอิญได้ไปอ่านพบในร้านหมอฟันที่ดูแลฟันดิฉันนะคะคือ คุณหมอสมควรเนี่ยค่ะนะคะ ก็ได้หยิบมาอ่านก็ได้เจอคอลัมน์หนึ่ง คุณดำรงไปเอามาจากที่อินเดียว่าคนจนอินเดีย ถ้าเขาปวดฟันฟันโยกต้องการทำฟันเขาไปไหนรู้ไหมคะเขาไปที่อู่รถ ให้ช่าง ซ่อมรถเอาคีมขันน็อตเนี่ยค่ะมาถอน ถ้าหักก็เอาสกุไลงัดฟังอ่านดูแล้วสลดใจว่าจริงๆแล้ว พลเมืองอินเดียเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมเขาถึงจะต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนั้นก็เลยคิด ขึ้นมาทันทีว่าไปเห็นสถานพยาบาลตรงนี้ท่านแบ่งเป็นห้องเยอะมากมายก็เลยขอท่านเจ้าคุณว่าขอสร้างคลินิกฟันสองคลินิก นะคะโดยที่ดิฉันก็หาทุนก็จากลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยค่ะร่วมจิตร่วมใจได้สร้างขึ้นมาสองคลินิกเพื่อบรรเทาทุกข์กับผู้ยากไร้ทั้งหลายอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญทั้งหลายทั้งสิ้น นะคะที่เราร่วมจิตร่วมใจย่าภูมิใจอย่างยิ่งค่ะนะคะไม่ว่าจะไปสอนที่จังหวัดใด ถ้ามีวัดวาอารามที่ต้องการความช่วยเหลือในการที่สร้างโบสถ์สร้างอะไรเราก็รวบรวมเงินเนี่ยได้สร้างประตูบ้างพระเจดีย์บ้างอะไรบ้างตามสมควรนะคะเพราะฉะนั้นกุศลต่างๆเหล่านี้แหละค่ะที่ได้เสริมบารมีทำให้เราได้เผยแพร่วิชานี้ออกไปอย่างไม่สิ้นสุดแต่ทำไมเพิ่งเริ่มต้น ปีห้าเก้า ที่ได้ออกอากาศบ้างออกโทรทัศน์บ้างเพราะ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งยี่สิบกว่าปีนี้ย่าไม่คิดว่าการจะต้องเผยแพร่ทาง ทางทีวีบ้างหรืออะไรบ้างเป็นเรื่องสำคัญเพราะเราตั้งจิตอันบริสุทธิ์ว่าจิตใจของเราต้องการที่จะ นำความสุขไปให้กับ เพื่อนร่วมชาติทั้งหลายได้เผยแพร่ไปทั้งๆที่ชาวต่างชาติเขาก็ได้รู้นะคะอย่างเชิญย่าไปสอนที่อินเดียถึงสามรุ่นล้วนแต่พวกที่มีความรู้พวกด็อกเตอร์พวก professor ของมหาวิทยาลัยก็มาเรียนกันแล้วก็ได้ผลดีนะคะแต่ว่าที่เราไปนั้นด้วยทุนทรัพย์ของเรานะคะเพราะเราไม่ได้ไปเก็บตังค์เขาเลย พอ จะต้องมีรุ่นที่สี่ย่าก็เกรงใจลูกศิษย์เพราะไปแล้วจะต้องเสียเงินเป็นหมื่นแต่ค่าค่าใช้จ่ายค่าระบินอะไรต่างๆเราก็เลยระงับไว้ก่อนยังไม่มีกองทุนอะไรที่จะมา ส่งเสริมเรานะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะที่ทำไม การที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะทำไมมาสอนแล้วจะต้องมีการทำบุญทำทาน จิตจิตจิตที่บริสุทธิ์นั้นกุศลนั้นบารมีนั้นส่งเสริม ให้การเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นอาจจะบรรเทาทุกข์ลงไปได้เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในเรื่องกองบุญกุศลต่างๆนะคะไม่ว้าวุ่นไม่เครียดปิติยินดีต่อกุศลต่างๆนั้นก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บบรรเทาลงไปได้กุศลได้ช่วยเพราะนั้นเรื่องของการทำกุศลนั้นขอให้จิตเรามีความตั้งใจนะคะไม่คิดที่จะหาผลตอบแทนใดๆตั้งจิตอธิษฐานด้วยจิตบริสุทธิ์ว่าเรามีโอกาสได้ช่วยสนับสนุนบำรุงพุทธศาสนาเอาไว้เพราะเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยทุกคนนะคะที่เกิดมาอยู่ในแผ่นดินนี้ท่านมีหน้าที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ท่านทำแล้วหรือยังนะคะลูกศิษย์ของย่าหกหมื่นกว่าคนนั้นได้ปฏิบัติตามย่ามาตลอดเรามีการสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานแผ่เมตตาไป ที่ไหนมีความทุกข์เราจะเอาความสุขไปให้กันที่ไหนมีการเจ็บไข้ได้ป่วยพวกเราจะไปช่วยรักษาโดยไม่มีเงื่อนไข และที่ยังมีอยู่มาได้ทุกวันนี้ได้สอนที่สมาคมทุกเดือนเดือนละครั้ง ไปที่ต่างๆเดือนละครั้งนั้นก็จากอาศัยลูกศิษย์ที่บอกกันต่อๆไปนะคะได้บอกกล่าวกันไป ไม่มีการโฆษณาแต่ครั้งนี้เห็นว่าตัวอายุมากแล้วได้กำไรมาเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะปกติแล้วอายุขัยของมนุษย์นั้นก็แค่แปดสิบก็ได้ทำกุศลมาตลอดแต่นี่มันเกินไปนะคะก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราทำไว้นั้นทำไมเราถึงไม่บันทึกเอาไว้บ้างเอาไว้ให้ลูกหลานภายหน้าที่จะได้รับทราบว่าวิชาอันนี้ยังมีอยู่ในโลกนะคะจริงๆแล้ว ย่าได้ค้นคว้าระหว่างยี่สิบกว่าปีนั้นพยายามหาข้อพิสูจน์ว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้น นะคะในโลกของเรานั้นมีพลังที่ เหมือนกับจะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่คนโบราณว่ามีอภินิหารมีความศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็จากธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะอย่างที่มาวิเคราะห์วิจัยในเรื่องของแร่ธาตุต่างๆของดวงดาวความจริงได้พื้นฐานมา เพียงเล็กน้อยแต่เมื่อมารักษาอยู่มาพิสูจน์อยู่ก็เลยแน่ใจว่าแร่ธาตุต่างๆจากดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วย ตัวยารักษาโรคเราได้พิสูจน์กันซึ่งลูกศิษย์ก็ได้มายืนยันว่าผมหายจากโรคนี้เพราะผมฟอกเลือด หลายคนค่ะบอกการฟอกเลือดที่นำแร่ธาตุต่างๆเข้าไปสู่ในกระแสเลือดนั้นสามารถที่จะ บรรเทาการติดเชื้อการมีเชื้อโรคต่างๆได้เพราะแน่ใจมากขึ้นย่าจะกลัวว่าต่อไปภายภาคหน้า ถ้าเราไม่พูดไว้เราไม่บอกไว้นะคะเข้าไป เอาไปพิสูจน์ต่อเขาก็จะอาจจะจดทะเบียนว่าเขาเป็นคนคิดได้ก่อนความจริงแล้ว แร่ธาตุต่างๆเหล่านี้เราใช้มาเป็นสิบปีแล้วก็ขอยืนยันว่าแต่ละดวงดาวนั้นล้วนแต่เป็นยารักษาโรคอย่างเช่นดาวพระจันทร์สีเหลืองนั้น เราก็ได้เอามาใช้เสริมกระดูกนะคะเป่าฟอกเข้าไปแล้วเพิ่มเม็ดเลือดเพิ่ม เกล็ดเลือดต่างๆได้เอามาล้างชำระ ให้ร่างกายสะอาดได้สีแดงเราก็เอามาใช้ในการบำบัด เรื่องของโรคหนักๆเช่นเอดส์เช่นโรคของเอ่อที่รักษายากติดเชื้อพวกนี้ก็จากดาวพระอังคาร นะคะดาวพระพุธสีเขียวซึ่งอันนี้มันตรงกับในโหราศาสตร์ในพระไตรปิฎกก็มีนะคะเรื่องสีต่างๆนะคะดาวพฤหัสก็สีส้ม แล้วก็เอามาละลาย ละลายซึ่งเราก็ได้ผลมาตลอดนะคะแต่ละดวงดาวนั้นล้วนแล้วแต่มียารักษาโรคผู้ใดที่สนใจมาเรียนนะคะเผยแพร่ไปมากๆเดี๋ยวครูพักรักจำเวลานี้ก็ออกไปมากมายแล้วนะคะก็อยากจะให้รู้ว่าคุณค่าของธรรมชาติอย่าได้ทำลายเลยนะคะช่วยกัน เก็บรักษา คุณค่าของพลังอันนี้ไว้นะคะที่ไม่ใช้คำว่าพลังจักรวาลเพราะจักรวาลนั้นเต็มไปด้วย แร่ธาตุต่างๆเต็มไปด้วยพลังอาจจะเป็นพลังที่ไม่ดีพลังชั่วร้ายพลังของพวกวิญญาณต่างๆก็เรียกเป็นพลังเช่นกันเราเจาะจงใช้คำว่า cosmic ray แล้วก็ได้ผล นะคะด้วยการที่พิสูจน์มาตลอดและก็คิดว่าคงจะเป็นมรดกตกทอดต่อไปการข้างหน้าถ้าไม่มีคนที่ชื่อเยาวเรศบุนนาคอยู่ในโลกใบนี้แล้ววิชานี้คงจะไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเพราะเท่าที่เราพิสูจน์นะคะได้ไปช่วย หลายๆแห่งได้ผลดีเพราะนั้นย่าคิดว่าวิชานี้ควรจะได้ศึกษาตั้งแต่ อายุตั้งแต่สิบแปดขึ้นไปที่มหาวิทยาลัยนะคะเพื่อจะได้ดูแลตัวเองได้ ถ้ามาเรียนกันส่วนใหญ่จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ สอนไปก็จำไม่ค่อยจะได้ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกนะคะย่าเสียดายแต่ที่เมตตาเพราะเขาป่วยมานะคะรอจนกระทั่งป่วย ถ้าสุขภาพดีๆไม่ค่อยมากันละค่ะต้องหามล่องแล่งกันมาแล้วก็มา ให้เรารักษาซึ่งมันก็เป็นของยากนะคะเพราะว่าร่างกายมนุษย์ก็เปรียบเหมือนเครื่องยนต์ถ้าคุณไม่ดูแลรักษา นะคะมันก็ย่อมจะผุพังแล้วก็ใช้การไม่ได้ ถ้าเราหมั่นดูแลรักษาเขาจะรับใช้เราไปตลอดชีวิตโดยที่ไม่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อไม่ใช่มานอนติดเตียงแล้วก็มาได้นั่น มาทำเอาทีหลังมันไม่ได้ผลค่ะต้องรู้จักออกกำลังอากาศอาหารต่างๆเหล่านี้ ต้องศึกษากันเราให้ทั้งหมดการสอนนี่เป็นครบ เขาเรียกว่าครบวงครบเอ่อครบองค์วงจรเลยนะคะทั้งหมดทั้งกายวาจาจิตทั้งหมด นะคะเพื่อปรับอารมณ์เพื่อจะได้มีพลังที่จะช่วยกัน ขจัดโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ นะการเผยแพร่ออกไปนี่ก็คิดว่าทุกคนที่ได้บอกกล่าวก็ได้กุศลด้วยเพราะชี้ทางให้ทุกคนได้พ้นทุกข์นะคะและอีกประการหนึ่ง นะคะที่ย่าทำสำเร็จอีกอันหนึ่งก็คือการตอบแทนพระเดชพระคุณของอาจารย์แนบมหารีรานนท์ นะคะเมื่อสร้างวัดเก่าโบราณเสร็จมีโรงเรียนสองชั้น ที่สอนพระอภิธรรมสอนพระไตรปิฎกนั้น ก็เลยสร้างห้องประชุมขึ้นมา ได้จัดทำวิปัสสนากรรมฐานที่ถูกต้อง เจ็ดรุ่นแล้วค่ะที่วัดเก่าโบราณนะคะ แต่จะให้ชี้ทางว่าการที่จะพ้นทุกข์ไปนั้นโดยไม่การเวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นอย่างไรในการทำวิปัสสนาต่างกับสมถะอย่างไร ให้ทุกคนได้รู้จักประชาชนคนไทยเป็นพุทธแต่ใน บัตรประชาชนในทะเบียนบ้านแต่บางคนหารู้เรื่องของพุทธะไม่นะคะคำตรัสของพุทธองค์ก็ยังไม่ทราบซึ้งยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นการไปปฏิบัติธรรมนี้ย่าร่วมมือกับท่านพระครูนะคะที่ท่านจะเป็นเจ้าอาวาสท่านปลัดจำเนียนนี่แหละค่ะท่านได้เป็นพระครูชั้นเอกแล้วนะคะท่านได้ช่วยเป็นผู้อธิบายธรรมะ ในเรื่องของวิปัสสนาต่างกับสมถะอย่างไร แล้วก็วิธีการต่างๆนั้น นะคะย่าก็จัดมาเจ็ดรุ่นรุ่นที่แปดจะเกิดขึ้นในเดือน เดือนกุมภาวันที่สิบเก้ากุมภาเจ็ดวัน นะคะทุกคนได้ปฏิบัติได้ ย่าเป็นสปอนเซอร์ในการใช้จ่ายอาหารการกินทุกคนไปได้ค่ะนะคะแล้วก็เราก็มี การตั้งกองทุนเอาไว้กับวัด เจ็ดรุ่นนะคะ รุ่นที่แปดก็จะเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เตรียมเอาไว้ในอนาคต ถ้าไม่มีย่าวัดก็จะได้มีทุนที่จะอบรมต่อไป การอบรมวิปัสสนานี้ก็เพื่อพาตนให้พ้นทุกข์ได้ ก็ได้ประโยชน์ค่ะ บางคนไปเจ็ดครั้งนะคะ เรามีตำรับตำราแจก ที่ได้ทำเอาไว้ให้ถูกต้องค่ะนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้พาตัวไป เพราะย่าคิดว่าคำพูดของอาจารย์แนบได้พูดกับย่าไว้เมื่อ สามสี่สิบ ปีก่อนนั้นบอกว่า นิพพานง่ายนิดเดียว ย่ามาคิดตีจนแตกว่าอ๋อง่ายจริงๆ ถ้าทุกคนได้รู้ บาปบุญคุณโทษนะคะ ซึ่ง ไม่กระทำ มันก็ตัดภพตัดชาติโดยปริยาย การเกิดก็น้อยลง แต่เวลานี้ทุกคนเกิดมาก็มาสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อไหร่มาจะสิ้นสุดแห่งทุกข์นั่นเองนะคะ แล้วยังสร้างหนังสือค่ะ อีกอันหนึ่ง พุทธศาสนาของเรามีเรื่องสนใจมาก เราไปสวดธรรมจักรกับพนสูตรนั้น นะคะ ได้เอ่ยถึงเทวดาตั้ง สิบหก ชั้นฟ้านั้น คืออะไร ก็เลยได้ไปเจอปริเฉทที่ห้าในอภิธรรมของอาจารย์แนบมหารีรนนท์ ซึ่งท่านพัตตันทวิลาสะมหาเถระ ท่านเป็นคนสอนมานะคะ แล้วก็ได้ เขียนพิมพ์ไป ห้าพัน เล่มแจกจ่าย เพื่อให้คนรู้บาปบุญคุณโทษ คือเรื่องนรกสวรรค์ และขณะนี้ได้เจอแนวทางที่จะไปสู่นิพพานได้อีกอันหนึ่ง ก็คือวิสุทธิเจ็ด นะคะ ก็เลยคราวนี้คิดว่าการทำทานนั้นเป็นทานสูงสุด ก็เลยบอกกล่าวค่ะนะคะ กับลูกศิษย์ว่าจะมาร่วมทุน ห้าบาท สิบบาทก็มาร่วมกันสร้างหนังสือขึ้นมาอีก ห้าพัน เล่ม ในเรื่องวิสุทธิเจ็ดนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ได้เป่าประกาศออกไปนะคะ อันนี้ถ้าใครจะสนใจ ก็สามารถโอนเงินมาที่สมาคมได้ เราจะมีรายชื่อพิมพ์อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ก็จะบอกกล่าวแค่นี้ ท่านผู้ฟังคะ ก็สมควรแก่เวลานะคะ เทปนี้เป็นเทปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจะกำลังจะหมดไปนะคะ ปีใหม่ก็กำลังจะคืบคลานมา ย่าก็อยากจะฝาก ข้อคิดสักนิดนึง ว่าทุกคนที่เรียนไปแล้ว นะคะ ได้อบรมไปแล้ว เสียเวลามาแล้วที่มาได้ทำร่วมกุศลกันไป ขอให้ได้รักษาวิชานี้ตลอดรอดฝั่ง ขอให้เห็นคุณค่าที่เราจะดูแลตัวเอง บริหารตัวเอง ให้แข็งแรงตลอดไป อย่าละเลย อย่าใช้คำว่าไม่มีเวลา ถ้าคุณบริหารเวลาให้กับตัวเองไม่ได้ ในชีวิตคุณจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ ก็อยากจะฝากข้อคิดสักนิดนึง ท่านมหาท่านพูดไว้ ย่าเห็นว่าเหมาะที่จะมาเผยแพร่นะคะ ค่ะ ใช้การได้ทีเดียว เขาบอกว่าหลักบริหาร ตนเองมีอยู่ห้าประการ ข้อแรกนะคะ บริหารตนให้สดชื่น บริหารผู้อื่นให้เบิกบานนะคะ บริหารการงานให้มีค่า บริหารเวลาให้มีคุณ บริหารทุนให้ มูลค่าเพิ่ม นี่คือการความเจริญที่จะฝากไว้ ส่วนทางหายนะมีค่ะนะคะ เขาบอกว่าจะบริหารตนเองก็ขมขื่น บริหารผู้อื่นก็ฟุ้งซ่าน บริหารการงานก็ผิดพลาด บริหาร กายาไม่สมดุลนะคะ พอไปบริหารทุนก็ล้มเหลว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อคิดอันหนึ่งซึ่งย่าจะฝากเอาไว้ ทุกคนถ้ารักตัวเองเมตตาตัวเอง มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวตลอดเวลาจะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน สติอย่าขาด ค่ะ ก็มีธรรมที่ดับร้อนนะคะ ที่ย่าจะฝากเอาไว้อีกสี่ข้อ ข้อแรกค่ะ อย่าเป็นนักจับผิด หลายคน ที่ห้ามใจตัวเองไม่ได้ สายตานี่เป็นทวารหนึ่งที่จะก่อกรรม จิตของคุณคุมไม่อยู่ มองไปแล้วเป็นนักจับผิด ใครจะพูดจะทำอะไรดูผิดไปหมด แต่ไม่ได้หันสายตา หันจิตมาดูตัวเองนะคะ ข้อสอง อย่ามัวคิดริษยา ไม่มีประโยชน์ค่ะ ที่จะไปริษยาใครว่าเขาสวยกว่าเรา นั่นเพราะเขาทำถือศีลเคร่งครัดมา เขารวยกว่าเรา เพราะเขาทำทานมามากมาย เขาจึงมั่งคั่งนะคะ เขามีปัญญาเป็นด็อกเตอร์ เป็น professor มีปัญญาบริหารงานการได้สำเร็จ ก็เพราะเขาทำสมาธิ เห็นไหมคะ นี่คือหลักความจริง ข้อสี่ ข้อ ข้อสาม อย่าเสียเวลากับความหลัง ย่าจะสอนลูกศิษย์ทุกคนว่าทุกคนชีวิตที่ผ่านมานั้น หาราบรื่นไม่ ทำผิดพลาดมาก็มาก ย่าจะบอกว่าสิ่งสำคัญนะคะ อย่าไปนึกถึงความผิดของตัวเอง ลืมเสีย นะคะ ไม่คิดถึง ไม่มัวแต่คิดถึงความผิดพลาดที่เราผ่านมา เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่โดยการทำดีพูดดีคิดดีอยู่ตลอด ข้อสุดท้ายค่ะ อย่ามัวฟัง อย่ามัวดูลายจากหมู่อมิตรนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ วันขึ้นปีใหม่ ย่าจะมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สมาคมสถาบันพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ